สวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็พี่น้องทางบ้านครับเป็นโอกาสดีครั้งนะครับในคืนนี้ ที่เราจะมาพูดคุยกัน เรื่องที่เราพูดกันก็เป็นเรื่องการเงินเนาะ ผมก็ไม่ได้บอกว่ารายการนี้คือคุยกับดอกเตอร์วีห้านาทีนะครับมันไม่ห้านาทีแล้วมันสิบกว่านาทีแล้ว แต่ไงก็ตามก็ดีใจนะครับที่ท่านผู้ฟังเข้ามาฟังกัน สำหรับคืนนี้เรื่องที่เราอยากจะคุยกันก็คือหนี้ผู้บริโภค เนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าหนี้ผู้บริโภคหมายถึงอะไรคือหนี้ที่เราไป ซื้อของนะครับตามสรรพสินค้า ห้างร้านทั้งหลาย เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นแอร์ นะครับ หรือ เฟอร์นิเจอร์ ทีวี เสื้อผ้า นะแล้วก็สิ่งอื่นๆอีกที่เรามักจะคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ในบ้าน นะเราก็ติดหนี้สินเยอะแยะเลย บางทีเราเข้าใจผิดนะเราคิดว่าถ้าหากว่าเราได้สิ่งของเหล่านี้มา รวดเร็วโดยมีเครดิตดี จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมันก้าวหน้า มีหน้ามีตา นะใครๆเห็นก็คิดว่าเราร่ำรวย มีเงินเยอะ แต่แท้ที่จริงการเป็นหนี้ผู้บริโภคนี่ทำให้คุณถอยหลังนะครับ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณมีหนี้เยอะไง แล้วก็คุณก็จ่ายไม่ไหว นะ แต่ถ้าคุณหมดหนี้เมื่อไหร่คุณก็จะสามารถทำหลายอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถวายทรัพย์เรื่องการเกษียณหรือการไปเที่ยว นะครับหรืองานลงทุนนะและอื่นๆอีกมากมาย สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือว่าทุกวันนี้ได้เครดิตง่ายนะ โดยเฉพาะบัตรเครดิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เครดิตมาง่ายๆ ก็เลยทำให้เราอยากจะซื้อบ้านนะครับอยากจะ ซื้อรถยนต์หรือซื้ออะไรหลายๆอย่างนะครับแม้กระทั่งลงทุนในอสังหาหรือธุรกิจที่มีอนาคต แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆผู้ให้เครดิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์นะครับหรือบริษัท เครดิตทั้งหลาย จริงๆเขาก็ อยากจะรีบอนุมัตินะครับให้คุณ ได้ใช้ เพราะว่าอะไรครับเพราะเขาสามารถได้ดอกเบี้ย ถ้าไม่มีดอกเบี้ยนะครับเขาก็คงจะไม่ให้คุณง่ายอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เขาก็อยากจะให้คุณแล้วคุณก็อยากจะได้เห็นไหมครับคุณก็อยากจะได้ บัตรเครดิตเนี่ยเพราะว่าเกือบทุกอย่างนะต้องต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ว่าจะเช่ารถยนต์หรือบางที เข้าในโรงแรมพักที่ไหนนะครับหรือธุรกิจที่เขาต้องใช้ เครื่อง ตอกบัตรหรือคอมพิวเตอร์ ทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่า เออมัน ใช้โอนเงินทาง อิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่อยากจะควักเงินก่อนไงเพราะฉะนั้นเราก็ ใช้บัตรเครดิตพวกนี้ซึ่งมันมีประโยชน์พอสมควร นะ ทำให้เราสามารถได้สิ่งของที่เราอยากได้ทันทีแล้วมันบางทีใช้เป็นบัตร ไอ ดี ก็ได้นะครับบอกว่าเราเป็นใคร การได้บัตรมาง่ายๆนี่บ่อยครั้งทำให้เราไม่ค่อยฉลาดนะ เราก็เลยใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพราะฉะนั้นการได้บัตรมานี่ต้องฉลาดนะครับ อย่าไปเป็นหนี้เกินตัว นะครับแล้วก็มา คิดทีหลังว่าโอ้โหทำไมดอกมันแพงอย่างนี้ นะบัตรเครดิตโดยทั่วไปนี่ก็คิดดอกคุณประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปี นะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณซื้อของ อุปโภคทั้งหลายเนี่ยสำหรับบ้าน นะคุณก็ จ่ายเงินเยอะทีเดียว เนี่ยทำให้คุณไม่มีเงิน นะที่จะไปจ่ายค่าเช่าบ้านหรือซื้ออาหารหรือสิ่งจำเป็นต่อชีวิตหรือออมไว้สำหรับอย่างอื่นเพราะคุณเอาไปซื้อ ของใน department store หมดแล้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นความยุ่งยากของการใช้บัตรเครดิตนะครับคือ มันได้ง่าย นะ ได้บัตรเครดิตมาง่ายก็เลยใช้จ่ายง่าย แต่อันนี้ผมอยากจะพูดตรงนี้นะซึ่งแปลกมากนะ อย่างที่บอกเนี่ยพวกบริษัทบัตรเครดิตเนี่ยหรือแม้กระทั่งธนาคารเนี่ยจะให้กับเด็กหนุ่มสาวนะครับที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยเงินเดือนแค่หมื่นห้าก็ได้บัตรเครดิตแล้วแต่คนแก่อย่างผมก็ไม่ให้นะ <laughs> ผมก็แปลกใจเพราะว่าเขาคิดว่าผมไม่มีงานทำผมเกษียณแล้วเพราะนั้นไม่มีรายได้ แต่แท้ที่จริงสิ่งที่เขาคิดผิดมากก็คือคนแก่นะคือคนมีเงิน เนอะเพราะว่าทำงานมาตลอดชีวิตของเขานะครับมีเงินสะสมไว้เยอะแยะแต่เด็กที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆเงินเดือนไม่กี่ตังค์เนี่ยพวกนี้จริงจริงๆอะไม่มีตังค์ แต่ไงก็ตามนะครับ เขาก็จะให้บัตรเครดิตอย่างง่ายๆเราก็เลยใช้เงินง่ายนะครับ เพราะถ้าเราต้องออมเงินน่ะ ส่วนใหญ่เพราะเราคิดถ้าต้องออมเงินมันก็ใช้เวลานานนะกว่าจะออมได้ถึงจำนวนนั้นเพราะฉะนั้นเอามาใช้ก่อน นะใช้บัตรเครดิตแล้วก็เอาของออกมาเลย แล้วก็ค่อยๆผ่อนส่งไป นะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี ของใช้แล้วนะครับเอามาใช้ก่อนวันนี้ นะแล้วค่อยจ่าย นะพรุ่งนี้ แรกๆก็อาจจะรู้สึกดีเนาะ เข้ามาในบ้านเห็นมีทุกอย่างเลยนะมีเตา มีเตาแก๊สนะมีพัดลมมีแอร์มีตู้เย็นนะครับมี ไมโครเวฟ มีของสารพัดอยู่ในบ้านก็รู้สึกดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับพอถึงต้องเริ่มจ่าย ตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึก ไม่ค่อยดีซะแล้วนะครับ แย่มาก ความรู้สึก ดีๆในตอนแรกที่มีของใหม่ๆนะ ก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ต้องเริ่มจ่ายแล้ว แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแผนชีวิตของเราใหม่ นะครับที่ เราตั้งใจว่าจะทำในอนาคตหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับ แทนที่จะเป็นอิสระ ในการเงินนะครับตอนนี้เลยกลายเป็นทาสของการเงิน ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยเพราะเป็นหนี้เยอะนะครับ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเดินหน้านะแต่แท้ที่จริงมันทำให้ชีวิตของคุณถอยหลัง ทำให้เครดิต คนให้เครดิตของคุณเขาก็อยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะ จริงๆเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะผ่อนนานเท่าไหร่ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะ นะทุนรีบส่งนี่สิเขากลับไม่เอานะฮะ เขายิ่งต้องการให้คุณผ่อนนานๆเพราะว่าถ้าคุณผ่อนนานๆเขาก็ได้ดอกไง ผมเคยไปกู้เงินที่ธนาคารนะครับมาสร้างตึกแถว นะผมผ่อนส่ง หมดทั้งหมดเลย นะฮะจำนวนประมาณหลายล้านอยู่ ก่อนสามปีด้วยเขาปรับผม <laughs> เขาบอกว่าไง โอ้ยคุณรีบส่งซะจนเราแทบจะไม่ได้ดอกความจริงเขาได้ดอกเราไปสองปีแล้วนะ แต่เขาไม่พอใจเขาอยากให้เราผ่อนห้าปีหรือสิบปี นะยิ่งนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้เงินของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้เขาก็ไม่อยากให้คุณผ่อนเร็วเพราะฉะนั้นคุณผ่อนช้าเขายิ่งชอบยิ่งคุณไป ทำการ ขอผัด ผ่อนนะครับแล้วส่งแต่ดอกเบี้ย ไม่ต้องส่งเงินเงินต้นเขาก็เอาเขาก็ยินดี เพราะฉะนั้นการได้บัตรเครดิตนี่มันล่อใจเรานะ พวกนี้ก็ล่อเราโดยวิธีอื่นอีกนอกจากให้เราใช้เงินแล้วเนี่ยง่ายๆสะดวกสะดวก มีการให้แต้มอีกนะ พวกนี้จะบอกว่าถ้าคุณใช้เงินภายในรอบเดือนนะห้าพันหรือหมื่นหนึ่ง นะปีหนึ่งคุณใช้ไปแสนหนึ่งคุณจะได้แต้ม แล้วแต้มพวกนี้ก็เป็นเหมือน คะแนนนะฮะที่คุณสามารถไปซื้อของที่เขาส่งมาให้คุณดูแล้วก็ได้ราคาพิเศษ หรือไม่งั้นก็ขึ้นเครื่องบินหรือไปเที่ยวลงที่ไหนนะครับโรงแรมต่างๆก็จะได้ลดราคา นะ เพราะฉะนั้นน่ะมันยิ่งทำให้เราฝันอยากจะไปเที่ยวอีก นะครับก็อยากจะใช้เงินขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราประหยัดเงินนะเราประหยัดไม่แล้วรู้จักบังคับใจนะดอกเบี้ยที่เราส่งเนี่ย แม้กระทั่งรถยนต์เนี่ยเห็นบอกดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ย จริงๆเนี่ยกว่าเราจะผ่อนส่งหมดเนี่ยแปดปีเนี่ยแทบจะซื้อรถได้สองคันนะ นะกับดอกเบี้ยที่เขาได้เราไป เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะครับ นะ แรกๆก็อาจจะระมัดระวังในตอนแรกนะ ได้บัตรเครดิตมาก็เพียงแต่บอกว่าไงอยากจะมีบัตรเครดิตเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน นะก็ดีกว่าไม่มีเลย นะได้เครดิตเดือนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ผ่านๆไปเนี่ยแทนที่มันจะใช้ ในยามฉุกเฉินหรือจำเป็น มันกลายเป็นว่าเออไป กินอาหารภัตตาคาร นะไปเที่ยวไปดูหนัง นะไปช้อปปิ้งก็ใช้แต่บัตรเครดิตพวกนี้ในที่สุดมันก็ ใช้เยอะ นะครับ เกินกว่าที่เราคาดฝันไว้ซึ่งคนเขาบอกไว้เนี่ยว่าคนที่ใช้บัตรเครดิตเนี่ยจะใช้เกิน เงินสดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณต้องควักเงินนะเป็นเงินสดนะ ส่วนใหญ่คุณจะไม่รีบซื้อ แต่พอเป็นบัตรเครดิตนี่คุณก็รูดเอารูดเอาอะนะหรือไปตอกบัตรเอา นะก็สะดวกดีไง ผลปรากฏว่าคุณใช้เกินไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันก็ทับถมมากขึ้นไปเรื่อยๆดอกเบี้ยมันก็มากขึ้นเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่มีนะในบ้านที่ใหญ่ๆสวยงาม นะแล้วมีของทุกอย่างในบ้านแต่ว่า ทั้งบ้านทั้งทุกอย่างที่มีในบ้านนั้นนะเป็นเงินยืมทั้งนั้น เงินกู้ มันไม่ใช่เงินเราอะ แล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อทุกวันเนี่ยเรารู้อยู่ว่า เรามีหนี้ที่จะต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้น เราแทนที่จะมีอิสระนะเราตกเป็นทาสของของมัน นะ คนเนี่ยล้มเหลวนะเพราะว่าใช้บัตรเครดิตและ เอาไปซื้อของพวกนี้นะครับซื้อเป็นหนี้ผู้บริโภค เลยมัวแต่ยุ่งกับการจ่ายเงินแต่ละเดือน นะแล้วก็ดอกเบี้ย เลยไม่มีชีวิตสำหรับอนาคตเลยและหรือปัจจุบันนี้นะครับ ไม่มีเวลาที่จะไปคิดถึงมันเพราะคิดถึงแต่ ทำยังไงจะมีเงินจ่ายนะครับนี่ เอาละครับเพราะฉะนั้น ผมหวังว่าพวกเราคงไม่อยากจะเป็นหนี้นะแล้ว ติดกับดักอันนี้ คือได้บัตรเครดิตง่ายๆจ่ายง่ายๆนะเริ่มตอนแรกก็ระมัดระวังดีแต่ไปๆมาๆก็ซื้อความสะดวกนะครับแล้วก็ใช้เกิน ในที่สุด เงินก็ ตึงนะครับ แต่ละเดือนและในที่สุดบางทีก็ในในที่สุดก็เกิน นะรายรายได้ของเราด้วยซ้ำไปเพราะเราจ่ายเยอะเกินไป เอาละครับคืนนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าอย่าเป็นหนี้ นะผู้บริโภคคือจับจ่ายใช้สอย ซื้อสิ่งต่างๆนะครับด้วยเงินเชื่อหรือบัตรเครดิตอย่างสะดวกสบายครับครับก็อย่าลืมแชร์นะเรื่องที่เราพูดกันในคืนนี้ แล้วก็เมื่อท่านแชร์ครบยี่สิบครั้งนะครับก็บอกผมด้วยเขียน ชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไซส์เสื้อมาด้วยครับ
Sound the battle cry, see the foe is nigh, raise the standard high for the Lord. Gird your armor on, stand firm everyone, rest your cause upon his holy word. Rouse then, soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throng. Strong to meet the foe, marching on we go, while our cause we know must prevail. Shield and banner bright, gleaming in the light, battling for the right we ne'er can fail. Rouse then, soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throng. O thou God of all, hear us when we call, help us one and all by thy grace. When the battle's done and the victory won, may we wear the crown before thy face. Rouse then, soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throng.